พี่คะพี่คะขอร่มหนึ่งคันค่ะ
ร้อยห้าสิบ
เออพี่คะขอโทษนะคะ ดูเหมือนว่าน้ำฝนจะเข้าเครื่องอะค่ะ อ๋อ ตรงข้ามเป็นร้านคาราโอเกะค่ะ ซึ่งเป็นร้านของหนูเอง เดี๋ยวหนูเอาเงินมาให้นะคะ
ก็ได้
ขอบคุณมากนะคะพี่ว่างๆมาร้านหนูได้นะคะ อ้าวพี่
เออครั้งที่แล้วที่น้องให้พี่มา
อ๋อ บอลไปเตรียมห้องให้พี่เขาหน่อยเร็ว อ๋อโอเค ส่วนลูกค้าห้องสาม
อ่ะ ร้านน้องนี่เจ๋งไปเลยอ่ะงั้นคราวหน้าเดี๋ยวพี่พาเพื่อนๆมาอุดหนุนอีกนะ เฮ้ยน้อง วันนี้พี่พาเพื่อนพี่มากินด้วยนะ
อ๋อ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวหนูไปเตรียมเครื่องดื่มให้นะคะ ไปเตรียมห้อง
เป็นไงสบาย
เออเฮ้ยเนทที่นี่กูเคยมานะเว้ยราคาไม่เบาเลยนะ มึงมาเลี้ยงพวกกูแบบเนี้ยมึงถูกหวยแล้ววะ
มึงนี่พูดมากจังวะสั่งเต็มที่เลยนะเว้ย
เออ เออเออ
นี่ค่ะน้ำ
ขอบใจมากนะน้องคือวันนี้ พี่พาเพื่อนพี่มาด้วยอ่ะคือว่า
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูลดให้
เฮ้ยเพื่อนพี่ก็เหมือนเพื่อนน้องนั่นแหละยิ่งเราเป็นเพื่อนบ้านกันด้วย ถ้าเกิดพี่ให้เงินน้องไปน้องก็ไม่สมควรรับอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
บอสครับ มากันอีกแล้วอ่ะ
ที่นี่แหละทุกคนมาเร็ว
พี่เนทเขาเสียจังเลยอ่ะ มามามาชนแก้วพี่เนทกันดีกว่า
เต็มที่นะทุกคนมือเนี้ยฉันเลี้ยงเอง เดี๋ยวไม่สนุกนะทุกคน เอ้ยน้องไปเอาเพิ่มให้สองขวดดิ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นพี่ช่วยไปเช็คบิลก่อนสิคะ
น้องไม่ให้พี่กินฟรีหรอ ช่วงนี้พี่ยิ่งช็อตช็อตอยู่ด้วยอ่ะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ พวกเขาเป็นเพื่อนพี่ไม่ใช่เหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูให้พวกเพื่อนอะจ่ายแทนให้ก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น้องยังติดหนี้น้ำใจพี่อยู่นะพี่แค่พาเพื่อนมากินข้าวแค่เนี้ย น้องยังจะให้พี่จ่ายอีกเหรอ
ไม่คิดเงินเหรอ และค่าเช่าที่นี่อ่ะไม่ใช้เงินเหรอ ไหนจะพนักงานอ่ะไม่มีเงินเดือนกันหรือไง ค่าน้ำค่าไฟนี่จะต้องทำยังไง พี่มาร้องฟรีกินฟรีอ่ะครั้งเดียวอ่ะฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่นี่มันสองสามครั้งแล้ว เรื่องหนี้น้ำใจอ่ะ ก็แค่ล่มหนึ่งคันปะ หนูคืนให้ พอหรือเปล่าคะ
พอจะพอ
ในเมื่อหนูเคลียร์หนี้ที่หนูติดพี่แล้วอ่ะ พี่ก็ต้องเคลียร์หนี้ที่พี่ติดหนูด้วยเหมือนกันนะคะ
โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย งั้นพี่ขอจ่ายครั้งหน้าแล้วกันนะ
ทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยวพี่จ่าย
ก็แค่นั้นแหละ
ตามแผน เสร็จกู
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ